พระวสาเสด็จ
ข้าได้นำตัวนางวันทอง จมื่นไว และขุนแผนมาเข้าเฝ้าแล้วพ่ะย่ะค่ะ
ข้ารักชาวเมืองของข้าทุกคนเท่าเทียมกัน รวมทั้งพวกเจ้าด้วย วันทอง เรื่องทั้งหมดเป็นอย่างไร เจ้าจงบอกข้ามา ข้าจำได้ว่าครานั้น ข้าเคยตัดสินยกเจ้าให้ขุนแผนไปแล้วนี่
หม่อมฉันถูกขุนช้างฉุดขณะอุ้มท้องไปเยี่ยมขุนแผนที่คุก ขุนช้างอ้างว่าเป็นรับสั่งของพระองค์ที่ประทานให้หม่อมฉันไปอยู่กับขุนช้าง จะฝืนก็ไม่ได้เพคะ
ไอ้ขุนช้าง มึงกล้าแอบอ้างพระบรมราชโองการหรือ ทหาร
พะยะค่ะ
เอาตัวมันไปเฆี่ยน
ไม่ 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 ไม่
และเจ้าละวันทอง ทำไมถึงมาอยู่ที่บ้านขุนแผนได้
จะหมื่นไว้ลูกชายของหม่อมฉันไปรับกลับมาเพคะ แต่ขุนแผนก็มิได้ประเวณี ขุนช้างหาความว่าหลบหนี ขอพระพันวษาทรงปราณีด้วยเถิด
จะหมื่นไว เหตุใดเจ้าจึงทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปร เจ้าต้องโทษฉกรรจ์ที่ไปบุกบ้านเขาตามอำเภอใจ เหตุใดไม่ไปตอนแจ้ง ส่วนไอ้ขุนแผนเองก็คล้ายจากเป็นใจ ไอ้ขุนช้างมันก็เลยมาฟ้องว่า จะหมื่นไวรักแม่มาให้พ่อ เหตุใดสองพ่อลูกจึงไม่มาฟ้องข้า หรือเห็นว่าข้าตัดสินให้ไม่ได้ ต้องลงโทษด้วยลวด และปรับใหม่ให้เท่ากับชายชู้ ส่วนเอง ก็อ้างราชโองการ เองนี่มันน่าตบให้สลบ แล้วก็เอามะพร้าวยัดปากเสีย เห็นที ข้าจะต้องแก้ปัญหาคาราคาซังนี้จบเสีย ต้องตัดรากใหญ่ให้จนเหลือลูกเหลือดอกกิ่งเดียว อีวันทอง มึงจะเลือกใคร ระหว่างไอ้ขุนช้าง ไอ้ขุนแผน หรือว่าลูกของมึง มึงอาจไม่เลือกชายใดก็เป็นได้ มึงไปอยู่กับลูกของมึง หรือหากมึงเลือกแล้วจะไม่ต้องแปรผันได้อีก
เออ นางวันทองรับพระราชโองการ ให้บันดาลบังจิตหาคิด ไม่ อกุศลอนมัวให้ชั่วใจ ด้วยสิ้นใน อายุ ที่เกิด มา คิดคะนึงตะลึงตะลานอก ดังตัวตกพระสุเมนผู้ พาง ให้อุทัศอัดอันตันอุรา เกรงผิดภายหน้าก็สุด คิด จะว่ารักขุนช้างกะไรได้ที่จริงใจ มิได้รักแต่สัก นิด รักพ่อลูกห่วงดัง ดวงชีวิต แม้นทูลผิดจะพิโรธไม่โปรด ปราณ อย่าเลยจะทูลเป็นกลางไว้ ตามพระทัยเท่าแยกให้แตก ฉัน คิดแล้วเท่านั้น มิทันนานเอ่ย นางก้มกรานแล้วก็ทูลไปฉาบ พลัน
ความรักขุนแผนก็แสนรัก ด้วยร่วมยากมานักไม่เดียดฉัน สู้ลำบากบุกป่ามาด้วยกัน สารพันอดออมถนอมใจ ขุนช้างเองแต่อยู่ด้วยกันมา คำหนักหาได้ว่าให้เคืองไม่ เงินทองกองไว้มิให้ใคร ค่าไท้ใช้สอยเหมือนของตัว จะหมื่นไว้เล่าก็เลือดที่ในอก ก็หยิบยกรักเท่ากันกับผัว หม่อมฉันเลือกไม่ได้จริงๆเพคะ
รูปงามน้ำเพาะน้อยไปหรือ ใจไม่ซื่อสมศักดิ์เท่าเส้นผม แต่ใจสัตว์มันยังมีที่นิยม สมาคมก็แต่ถึงฤดูมัน มึงนี่ถอยยิ่งกว่าถอยอีท้ายเมือง จะเอาเรื่องไม่ได้สักสิ่งสรร ละโมบมากตัณหาตาเป็นมัน สักร้อยพันให้มึงไม่ถึงใจ จะหมื่นไว มึงอย่านับอีวันทองเป็นแม่ให้อับอายใครเขา ไอ้ขุนช้างไอ้ขุนแผน กูจะหาเมียใหม่ให้มึง ให้ดีกว่าอีสองใจนี่ ทหาร เฮ้ย เอาอีวันทองไปประหารชีวิต เอาขวานจามอก และเอาใบตองรองเลือดและร่างของมันเอาไปให้หมากิน อย่าให้เลือดอัปปีกาลีตกถึงแผ่นดินของกู
แม่แล้ว วันนี้จะพาแม่กลับไปให้ได้ หากแม่ไม่กลับไป จะขอตัดหัวแม่กลับไป ทิ้งแต่ตัวแม่ไว้ที่นี่
ดวงใจ ฤทัยมีเธอเท่านั้น ยามห่างไกลร้างกันมั่นคงรักใน หัวใจ
จ๊ะเอ๋
ดวงใจพี่ทวินหา คำควรรักคิดคำหนึ่งถึงยอดหทัย รักเดียวให้พิมพิลา ที่วาราตรีมิคลาย จริงหรือไร ที่กล่าวออกไปให้เชื่อกัน
เอาไง
ด้วยจิตใจยึดมั่น กันเสมอ จะเช่นไร หรือไทยก็ไม่พลั้งเผลอเพราะใจของฉันและเธอ
หนึ่ง action
คือหนึ่งเดียวกัน
มึงจะอะไรเนี่ย
หัวมันโยกอ่ะ
ปิดกล้องไว้ก่อนดิ
อย่าเพิ่งเอาใหม่อ่ะ
อะไรจูออน
ฮารุกะ
วะ
แล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
ทำสมาธิ
<laughs>